นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนทะเลาะวิวาทกันในบริเวณลานกิจกรรมของเอกชนในอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับช่วงเวลาประมาณตีหนึ่ง ก่อนที่จะเกิดเหตุวัยรุ่นก่อเหตุปล้นและทำร้ายร่างกายประชาชนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวบอกว่าบริเวณนั้นกลุ่มวัยรุ่นมักจะรวมตัวกันมั่วสุมเสพของมึนเมาและทะเลาะวิวาทกันบ่อยครั้งครับทำให้รู้สึกกังวลถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแต่หลังจากตำรวจใช้มาตรการเคอร์ฟิวเด็กนำเอาพรบคุ้มครองเด็กและเยาวชนมาบังคับใช้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีออกจากบ้านหลังสี่ทุ่มรวมไปถึงการจัดชุดออกลาดตระเวนตามจุดเสี่ยงต่างๆก็ทำให้เหตุทะเลาะวิวาทเนี่ยลดลงผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาศักยภาพเด็กเล็กและเยาวชนภาคเหนือระบุครับว่าการออกมาตรการเคอร์ฟิวห้ามเด็กและเยาวชนออกจากบ้านหลังสี่ทุ่มทำให้มีเด็กได้รับผลกระทบสองกลุ่มครับก็คือกลุ่มที่ใช้เวลาในช่วงค่ำไปเรียนพิเศษและกลุ่มเด็กที่ต้องทำงานพิเศษช่วยครอบครัวในช่วงกลางคืนก็เลยเสนอให้กำหนดมาตรการที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของเด็กบางส่วนที่มีข้อจำกัดครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่คิดว่ามันก็ยังเป็นประเด็นที่วนลูปในปัญหาสังคมที่ครั้งหนึ่งประเทศไทยเชียงใหม่เคยออกมาตรการในการเคอร์ฟิว ปัญหาในครั้งนี้ในการที่ออกมาตรการเคอร์ฟิวก็เหมือนเดิมก็คือคือเด็กที่ได้รับผลกระทบก็คือเป็นเด็กสองกลุ่มนี้นะครับก็คือเป็นเด็กในส่วนของอ่าที่ทำงานแล้วก็เด็กที่เขาเรียนต้องไปเรียนพิเศษด้วยและยิ่ง ช่วงนี้ก็เริ่มเปิดเทอมแล้วบางโรงเรียนเปิดเทอมวันนี้เป็นวันแรกบางโรงเรียนเปิดเทอมเมื่อวานแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้เป็นอันหนึ่งที่คิดว่ามาตรการทางทางสังคมเนี่ยอาจจะต้องมาดูแลกับเด็กๆด้วยว่าเราจะมีมาตรการยังไงให้ให้มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตความเป็นจริงของเด็กในการใช้ชีวิตของเด็กจริงๆในการที่จะอยู่ในสภาวะแวดล้อมของปัญหาสังคมที่มันเกิดขึ้น
สำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีที่ฝ่าฝืนมาตรการเคอร์ฟิวนะครับตำรวจจะนำตัวไปทำประวัติแล้วก็เชิญผู้ปกครองไปรับตัวกลับและกรณีเด็กกระทำผิดกฎหมายและถูกดำเนินคดีครับก็จะมีการดำเนินคดีกับผู้ปกครองในข้อหาปล่อยปละละเลยยุยงส่งเสริมให้เด็กกระทำความผิดด้วยครับ